สวัสดีค่ะ ตอนนี้มินน้อยมาแล้วค่ะ เนี่ย โอเค คุณครูจะจอดตรงไหน ดูก่อน ชีพ โอเคค่ะ อุ้ย วันนี้มาถึงแล้วค่ะ หิวน้ำแล้วลูก โอเคค่ะ ไปไปกินน้ำกัน นี่สกูตเตอร์แวะมารอหนูแล้ว โอ้ ย ไปกันค่ะ
นี้
เออสวยจังเลยคุณครูทำผมให้สวยจังเลยนะคะ เฮ้ยกินน้ำเลย อ้า เฮ้ย สวัสดีป้าแตน
สวัสดีค่ะ
มินเมะคำใจร้องไห้แล้ว อือเอาเช็ดน้ำตาแล้วทีนี้เออ
อ้าวเจ๊น้ำตาแล้วมินไม่ให้กิน
โอ้เมะคำใจถึงกับร้องไห้ทุกคน
เดี๋ยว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 เอาเอาไปเอาเอาไปอ่อยเอาไปเอาไป
แบ่งไหมแบ่งไหมกินจะได้แบ่งไหม
แบ่งแบ่งเร็วแบ่งเร็ว
แบ่งไหม
แบ่งเมะเร็ว
แบ่งไหม
อ้าวยังอ้ำอีกอยู่
ไอ้เมฆคำใสไม่ได้กินจ้อย
ไม่ยอมแบ่งเลย
โอ้ย
น้อย
ร้องไห้ก็ไม่ได้กินเลยทิ้งขยะลูกขยะอยู่ไหน โอเคนี่ตรงนี้ลูกนี่นี่
ขยะอยู่ไหนเนาะทิ้งขยะ
โอเค
ไปเซเว่นเดี๋ยวจะซื้อมาเยอะๆ ไปไหมไปเซเว่นนะไปไหมเซเว่นนะ ไปกับใคร
ว่าไงนะลูก
ไม่มีที่ไปแล้ว
หืม
มันไม่มีที่ไป
ไม่มีที่ไปเอาทำไงดี
ไป
เราจะไปทางไหน
ไปทางนี้ดีเบ๊ะ
ไปทางนี้เหรอ
ได้แล้วมัน มันไม่ได้
อืออือ
ลุงพลทำอะไรหนูไปไม่ได้แล้ว
เฮ้ยลุงพลหนูทำอะไร
บ้านก็รอ
ขอบคุณค่าหรือยัง ขอบคุณค่าป้าหมิวหรือพี่หมิวหรือยัง <laughs>
ชุดน่ะสวย
อ่ะ
ทาแป้งก็หอมป้าไประบายสี
อ่ะไปไปให้ไปไปให้ไปให้นั่นป้ามนดูดิไปให้ป้ามนดูดิลูกมันเป็นยังไง ให้ป้ามนดูหน่อยมาแล้วแล้วแล้วมาดูมาดู
เดี๋ยววาดรูปป้าปานหน่อยนะ ไป
โอ้ใครวาดใครวาด
มา
ใครวาดให้หนู
แม่น้อง
หนูอยากได้
ใครซื้อให้ใครซื้อให้
หนูอยากได้
อยากได้ โอ้ยพี่หมิวซื้อให้น้องมินไหนให้ป้าปูดูหน่อยมันคืออะไรไหนป้าปูดูหน่อย
เออ อืม
ไหนป้าปูดู มันคืออะไรเนี่ย
คืออะไรเนี่ย
อ๋อมันเป็นกระเป๋า
โอ้โห
กระกระเป๋าใส่ดินสอสี
อ๋อไม่มันเป็นกระเป๋าแล้วให้เราระบายสีตรงนี้ใช่ไหม
แต่ก็ไม่ว่าหรอกระบาย ใช่ไหมลูก
นี่ ระบายสีตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงเขาให้สีมานี่มีสี
อื
ถามหาแม่จะ
ม
แล้วก็
เครือ
แล้วก็
ก็ถาม
ถามถามอยู่ได้
มีถาดสีด้วย
อืมแม่ไปไหนโห
นี่นี่ไง มีถาดสีด้วยนะคะ เอ้า
อ้าว
ใส่ไว้มีกี่
ไม่ถามธรรมดาด้วยนะ แม่อยู่กับใคร
โอ้โห
เออ วันนั้นแม่บรรโทรมาแม่อยู่กับใครอ่ะมันว่า
โอ้โห เป็นคำถามที่ ป้ามนสงสัยมากเลยลูก
<laughs>
แม่อยู่กับใครมิน อยู่กับยายเปล่า อยู่กับป้าแนน
น้องไม่มาทันทีอ่ะ
บอก มันใส่พันใดอ่ะ
อ่าเออ
ไปไประบายกับพี่มิวอยู่ที่ไหน
อ่ะไประบายกับพี่มิวลูก
เก่งเก่งคุณไหนชุดแดง
ไปไประบายพี่มิว
ชุด
เอา
ไปก็
แดงโอ้ย
ว่าเวลา เอา
อ่ะ
ขึ้นรถไป
ไประบายสีกับพี่มิวนะลูก
ได้ระบายสีพี่มิวซื้อมาฝาก
อืม
เขาจะไประบายสีที่
เลือกเองนะอันนี้ก็ซักเพิ่งเพิ่งแห้ง
เขียว
แห้งวันนี้ เขาบอกว่าหนูจะเอาสีแดงนี่แหละ เอาสีเหลืองมาให้ไหมเขาบอกว่ามันไม่สวย
อุ้ยแต่ว่ามันใส่สีแดงอะ
อืม <laughs> เอาได้แบกก็ไป
เหมือนนะ
ผ้าห่มไปด้วย
อ่าอ่าอ่าถูกใจได้ของเล่นใหม่ พี่แมวหนูถูกใจเลย เขาจะชอบ
ตีมือพี่ทำไมเนี่ย
เขาจะชอบทาสีน้ำนะคะทุกคน
สีเขียวด้วย นี่สีเขียวตรงนี้เลย
เออเอาเนี่ยนะ
แล้วก็สีสุดท้าย
มา
สีขาว
นี่นะคะ หลังเลิกเรียนนะ ก็จะระบายสีกับพี่มิวนะ ทุกเย็นเลย มีพี่เลี้ยงนะคะ
เสียง เจอแล้ว
สีนั้นสีอะไรผสมกันใช่ไหม
อืมแล้วแต่มีนจะทำไป
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเราเราต้องเราระบายแบบนี้ตรงไหนนะมันจะไม่เปื้อนเหรอหมิว
มันไม่เปื้อนมันไม่ทะลุ
อ๋อไม่ทะลุใช่ไหม ไม่กลัวกระเป๋าเจ้าเปื้อน
มินผสมสิ
อ้าวมันสีขาวต้องเอาสีแดงใส่ลูก
ไม่เอาให้เลย
<laughs>
ซื้อให้เลยไม่เป็นไร
โอ้เอาสีเอาสีที่มันสดใสอ๋อมีกัน
เอาสีเหลืองสีแดงนี่
อืม มันจะได้เป็นสีไงลูกเพราะว่าสีถ้าสีขาวใส่สีขาวมันก็ไม่เป็นไงคะ
เห็น
ถามป้าจะบ้านเออลงตัวพอดีเลย
โอ้อย่าให้เอาขอบนะลูก จะได้ช
อุ้ยเก่ง
จูบ
ๆอ้
จังเลย
โอ้
า
ถ้าขาด ไม่ธรรมดาเลยนะจัดได้แบบขนาดนี้นะเกี่ยว
เส้นเส้น
ล้างน้ำ
คอนะ
หืม ไม่มีน้ำล้างอ้าวเราจะเอาแก้วไหนล้าง
เอา
ล้างพวก
แล้วก็ระบายสี
ยังอีก
สี
สีอะไรลูกสีสีอะไรนะเขาเรียกสีอะไรนะ
อืม
สีน้ำเงิน
สี
ไม่ได้เอาขึ้นไปบอกน้องเลย
สี สีม่วง
เอออยู่ไหนจะพก
นะ
สีม่วง
ยัง
สีน้ำเงิน
สีม่วง
พักหนึ่ง
โอเค
ม่วงเหรอลูก
มัวแต่ไปไล่ไอ้ควัน
ถ้าเห็นว่าต้องเอาสีแดงกับน้ำเงินผสมกันน่ะ
อยู่ที่ไหนละในห้อง มันเต็ม
มีแปะเอ้ย
มันเหมือนควันคอนเสิร์ตเลย พอห้องหนูมันมันระบายไม่ได้
นี่จะสนุกพัดลมไม่ได้หรอ
เปิดไปโอ้โหมันไปนั่ง
โอ้โห ขำตัวเอง
เอาพัดลมไล่
ตัวเองทำนอกขอบโอ้โหว่าสั่น
หนูออกมาหนูเวียนหัวเลยมัน
มีการขำอีกต่างหาก
มันเมา เอาไอ้ยา ยุงมันก็เมามันก็ตาย
เอาผสมสีได้ไหม
ไป
ได้
ถ้าผสมสีแล้วมันจะเป็นสีอื่นใช่ไหม
อะไรผสมมา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่เอาสีอะไรผสม ไม่เปื้อน
กว่าจะออกไปครึ่งชั่วโมงมันจะไล่เข้ามา
นี่ไงลูกหนูต้อง พี่หมิวขอหนูหยิบขึ้นก่อน หยิบก่อนลูก อันนี้เช็ดใส่อันนี้ลูกนี่นี่นี่เช็ดใส่ตรงนี้มันจะได้ไม่เปื้อน เปื้อนโต๊ะป้าไทยบ้าน นี่
โอ้ยเป็นสีน้ำเงินแล้ว
เอาเป็นสีน้ำเงินแล้ว เอาสีน้ำเงินกับสีแดงผสมกันจะเป็นสีม่วงไหม
โอเค
ก็ได้
มาผสมแล้วผสมแล้ว
ลองผสมดูดิสิลูก
อ้าวดำเอออะไรอะ
<laughs> มันจะเป็นสีม่วงไหม
เกือบแล้ว
ค่ะคลิปที่สิบแล้วค่ะจะปิดจ็อบแล้ว
โอ้ โอ้มั่วแล้วทีนี้ มั่วแล้วมีโอ้ย โอ้โห เอาแค่สองสีผสมกันสิลูก
ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่
ถ้าเอาหลายสีรวมกันมันก็ไม่รู้จะเป็นสีอะไรดีแหละ
มินน้อยเลิกเรียนแล้ว
ห้าสิบ
ใส่ชุดสวยมากเลย วันนี้มินน้อยจะระบายสีกับครูหมิวเหรอคะ อ๋อกับพี่เลี้ยง
กินก่อนนะ
อืม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
อืมกินก่อนนะ